PDPC หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะร่วมกับธนาคารกรุงไทยแถลงข่าวการจัดโครงการ PDPA Challenge 2024 by Krungthai x PDPC Season 2 โครงการการแข่งขันตอบปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลระดับอุดมศึกษา ชิงทุนการศึกษากว่า 100,000 บาท ภายใต้แนวคิดนะคะป้องกันระวังเข้าใจ เพื่อให้โลกรู้นะคะว่าข้อมูลส่วนตัวสำคัญแค่ไหนไปเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเปิดโอกาสให้กับนิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศนะคะที่มีความรู้ความสามารถทางด้านกฎหมาย ได้มาพัฒนาศักยภาพและยกระดับทักษะการเรียนรู้ด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญในการนำไปประยุกต์ใช้ หวังสร้างนักกฎหมายในอนาคตนะคะที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบริบทของกฎหมายดิจิทัล รวมทั้งตระหนักถึงความสำคัญของกฎหมายด้านเศรษฐกิจดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยภายในงานแถลงข่าวนะคะได้รับเกียรติจากนายประเสริฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และดร.ศิวรักษ์นะคะเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการแข่งขันในเรื่องความรู้ด้านกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเราได้เลือกเอาระดับอุดมศึกษาคณะนิติศาสตร์ด้วยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย จะเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับนักศึกษาแล้ว จะมีการขยายผลต่อในอนาคตด้วยนะครับ เป็นโครงการที่มีประโยชน์มาก ต้องขอบคุณธนาคารกรุงไทยที่เห็นความสำคัญของ โครงการนี้แล้วก็ ทำให้ PDPC เนี่ยเราสามารถทำงานในวงกว้างได้มากขึ้นครับ ใช่ครับคือขณะนี้นี่ทาง DE เองเนี่ย ได้มี การปรับโครงสร้างของกระทรวงนะครับโดยเราได้มี บุคลากรระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบลเกิดขึ้นเนี่ยเพราะนั้นเนี่ย การแข่งขันครั้งนี้ก็จะได้คนกลุ่มหนึ่ง ที่มีองค์ความรู้ด้านกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็เอาคนกลุ่มนี้เนี่ยเข้าไปช่วยให้ความรู้ต่อ สำหรับพี่น้องประชาชน ภายในพื้นที่ต่างๆนะครับผมเพื่อจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นการต่อยอดโครงการนี้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นโครงการที่ มีประโยชน์แล้วก็อาจจะต้องคุยกับทางกรุงไทยว่าน่าจะทำเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่ยังไม่มีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยหลายหน่วยงานนี่มีข้อมูลที่ มีความอ่อนไหวข้อมูลสำคัญแล้วก็ยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูลมาก แต่หลังจากที่มีกฎหมายฉบับนี้แล้วแล้วก็ทาง PDPC เองเนี่ย ได้ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ให้การอบรมหลายหน่วยงานมากทั้งภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรต่างๆวันนี้เนี่ยจากการตรวจสอบของเราพบว่า วันนี้เนี่ย ข้อมูลที่มีโอกาสหลุดรั่วไหลต่างๆ ลดน้อยลงมาก คนตระหนักรู้แล้วก็เราตรวจสอบ100แห่งเนี่ย จะมีโอกาสที่เราต้องแนะนำต้องให้แก้ไขนี่ไม่ถึง10แห่งแล้ว ซึ่งแต่เดิมมีมากกว่านี้ นะครับ แสดงว่าข้อมูลที่เราทำไปเนี่ย ประชาชนเริ่มตระหนักรู้และองค์กรต่างๆ เริ่มให้ความสำคัญ ก็มีทั้งองค์กรท้องถิ่นและหน่วยงานรัฐนะครับ องค์กรท้องถิ่นนี่เราให้ความรู้ไป 8,000 แห่ง ทั่วประเทศเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วสมาคมต่างๆ สมาคมประกันภัย สมาคม ธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยเราก็เชิญมาหมด นะครับ แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ให้ไปขยายผลในองค์กรนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมแข่งขันในโครงการสามารถศึกษารายละเอียดนะคะรวมถึงข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage PDPC Thailand ได้เลยนะคะ